สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing Master อีกเช่นเคยนะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าปกติ CHIRON นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ CHIRON ธรรมดานะครับ แต่เป็น CHIRON ECU ห้า นะฮะ คุณเซฟนะฮะ ก็ให้ ไอ ดี ผมมารีวิวนะครับ ผมก็จะมาลองเล่นให้ได้ดูกันนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวลองไปดูที่ตัวรถก่อนนะครับ อ่า คุณเซฟก็ได้อ่าอัพ มาเต็มหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ECU ห้า นะแล้วก็สูตรจูนเนี่ยก็ใช้เป็น สาม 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 สอง นะครับ อ่า ก็เรียกว่าตันตันหมดเลยนะฮะ เร่งความเร็วอยู่ที่ เอส เอส ลบเลยนะ อ่า ก็เดี๋ยวเราไปวิ่งจริงกันนะครับ แต่ว่าอ่าผมไม่ใช่เจ้าของ ไอ ดี นะ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะไม่ได้ลงแรงนะ อาจจะขอเป็น แมตช์ฝึกซ้อมแทนละกันนะครับ โอเค ก็มากันที่ตาแรกนะครับ ก็เป็นสนามที่มีทางตรงค่อนข้างเยอะนะ ก็พอดีเลยจะได้ลองเลยนะครับ ว่า ECU ห้า ในด่านแบบนี้นะ จะแรงขนาดไหน ก็ยังไม่อยากเอาไปลงแรงนะ กลัวจะเก็บกลับมาคืนให้เขาไม่ได้นะ <laughs> โอ้โห เร็วมาก ขนาดออกตัวยังไงนี่เลย ผมจะเอามันอยู่ไหมเนี่ย นั่นไง ถ้าไปลงแรงนี่โดนแล้วนะ <laughs> โดนเล่นแล้วนะ โอ้โห โหดจัด โอ้โห น่ากลัวอยู่นะ <laughs> กลัวจะเอาไม่อยู่นะครับ ขนาดเมื่อกี้ตอนออกตัวยังไม่ได้กดอะไรมันก็ไปของมันนะ แรงจัด อู้ รอดรอด เอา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  <laughs> ส่งพลังจัดจัด อืม อืมล็อกไปสี่วิ เอาเรื่องจริง ด่านทางตรงนี่มันสุดยอดจริง คือเล่นมันมากนะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านฝนตกนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่า CHIRON จะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ CHIRON เอาอยู่ แต่ผมไม่รู้เอามันอยู่หรือเปล่านะ ลื่นถลายนะ <laughs> มีลื่นแน่นอนตาเนี้ย น่ากลัว น่ากลัว มีไทยคานนะ เฮ้ย ไปเลยลูกพ่อ อู้อู้อู้ คือมันก็ไม่ใช่ว่าจะคุมไม่อยู่นะ ผมว่าในการที่มี ซี ยู เยอะมันก็เพิ่มการควบคุมมาด้วยนะครับ ทำให้ควบคุมรถได้ ง่ายขึ้นนะ ผมว่างั้นนะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้นะ ถ้าเราแบบมีสมาธิตั้งใจคุมผมว่ามันก็เล่นได้เลย ดีเลย อืม มันดีอย่างนี้นี่เอง อี ซี ยู ห้า นะ คือแบบมัน มันคุมง่ายมากนะ แต่ผมก็ยังไม่ชิน เลี้ยว อ่า ตราบใดที่ยังไม่ชินเราก็จะไม่เอาไปลงแรงนะ โอเค ก็อีกตาหนึ่งแล้วกัน หอมปากหอมคอนะครับ เล่นเอาแค่พอรู้ฟิลนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะจัดเต็มก็ สามารถทำได้นะครับ แต่ว่ารถในแพทถัดๆไปอ่ะผมว่ามันก็จะดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะ เออ แต่ใครที่แบบเออดองเพชรไว้ก็ไปรอทำรถแพทหน้าก็ได้นะ เออ แต่ถ้าใครชอบปกติก็สามารถ เล่นได้นะ อืม ผมว่ามันดีมากเลยรถอะ ควบคุมก็โอเค อี ซี ยู ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ เนี่ยมันทำให้แบบเล่นได้แบบเออ smooth มากขึ้นเยอะเลยนะ และแรงด้วย เร่งทีนี่ปื๊ดป๊าด หายออกไปจากจอเลยทีเดียว เปิด ก็ถ้าคนคุมดีๆก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้นะ อันนี้ผมก็ได้ได้เท่านี้แหละ <laughs> เออเล่นไปตามลาย โอ้โหแรงแรงเกินแรงเกิน <laughs>
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my message is so timeless, so they'll put them on display.
ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
คือมันแรงด้วยแล้วมันก็คุมดีด้วยนะสำหรับเจ้า อี ซี ยู เยอะๆแบบนี้นะ
And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better. See, I will outwork you, turn you to an enemy.
โอ้โห
Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits,
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าปกติชิลอนนะครับ อี ซี ยู ห้า นะ คือเล่นสนุกสมราคาแน่นอนนะฮะ อ่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะคลิปถัดไปใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะฮะก็สามารถกดไว้เป็นกำลังใจกันได้นะครับนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับผม